เขารู้
เคยมาแล้ว
เออ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวริน in Finland ค่ะ มาทักทายกันเหมือนเดิมจ้ะวันนี้อยู่ข้างหลัง น้องบีโทรมาบอกว่ามาเอาปลาด่วนเขาลากปลาอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆปีนี้ เดือนเก้าพอดีจ้ะเขาลากปลาเหมือนเดิมจ้ะ คลิปเดียวกันกับน้องบีแต่วันนี้ น้องบีก็มาทำคลิปลากปลาเหมือนกันโอเคเดี๋ยวสาวรินก็ นู่นถังเตรียมไว้เรียบร้อยเอาเอาไปฝากเพื่อนเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนไม่มีใครบ้างมาเอา แล้วก็เขาไม่มีรถมาเอาสาวรินก็เลยต้องเอาไปให้เพื่อน ตักไปเผื่อเพื่อนด้วยจ้ะเดี๋ยวเราไปเริ่มตักกันเลยเพื่อนๆมันเยอะมากใช้เวลาเนาะ อ่ะอ่ะน้องบีเดี๋ยว เอาทำไมมาเร็วอ่ะ บีอย่าเพิ่งดิพี่เพิ่งมา
ยังเขามาดูเฉย
มา เออ กุลรีตาพี่ตาออตาบายกัน เพื่อนปลาเยอะมากเลยจ้ะอยู่ในเรือเพียบเลย นู่นสาวลินเอาถังเอาถุงมาเดี๋ยวใส่ให้เพื่อนกลับบ้านนั้นเพื่อนนั้นเดี๋ยวต้องตัก เดี๋ยวต้องตักให้เพื่อนเยอะเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะดู ไปตักปลากันเลยจ้ะ ดูเพื่อนๆ สาวลินว่าอย่างเหยียบเลยจ้ะดูเบิ่งสาวลินต้องเตะเนาะเตะออกไปขางสิ เอาพวกก็อยู่ข้างในเกินดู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  พวกอยู่ข้างในเกินจ้ะเดี๋ยวต้องไปเอาพวกมาอุ้ยไม่อยากเหยียบปลาเนาะนี่เนาะมันต้องเตะขึ้นนะ มันต้องเตะขึ้นอย่างนี้ตาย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  เอ้ย โอ้ยมัน ดูเพื่อนๆเยอะมากเลยจ้ะเนี่ยเอาไปเฮ็ดปลาสมคล้ายๆบ้านเฮาคล้ายๆปลาตะเพียนบ้านเฮาเลยจ้ะเนี่ยไปเฮ็ดใส่ปลาสมเลยพี่น้องจ้ะ โอ้ยตายแล้ว เยอะมากเนาะ สาวรินต้องตักเอาจ้ะเลือกบ่ไหวดอกเดียว กองอีเล่เอลาเลยเพื่อนๆ ไปเอาพวกก่อน ไม่อยากเหยียบปลาเลยเนาะ มีพวกอื่นหนึ่งไหมเนี่ย ไม่อยากเหยียบปลา โอ้ย โอ้ย รีบเหรอไปก่อน โอ้ย โห ต้องเคลียร์เอาเนาะ
Sitten tuli kämppä. No.
โอ้ย
Ihan oli tyyni, kun lähti. Kyllä se sitten alkoi vielä tulla. No. Yksi tuttu haki muuten silloin viimeksi niitä. Haki. Kun sinne kun etittiin, niin sieltä löytyi just kaksi
โอ้ยเยอะมากเยอะเยอะ
Tekee tota purkkikalaa. Jos on oikein ymmärtänyt, se laittaa niinku lasipurkkiin. Ja sitten
ไม่มีมุ้ยกูเลยเนาะ
ei,
นิดหน่อย นิดเดียว
varmaan jotain öljyä, tomaattia, sitten se tekee lasipurkeissa, ei, ei laita kantta kiinni, vaan se
มัน
นุ่นเอาลากหนักไปหกตัว
tekee
ล่านะรุ่นนี้เลย
sitten kun on kypsiä,
จ้ะ
niin sitten vasta
เอาไปแค่หกตัวตัวใหญ่ๆ
ที่จริงไม่อยากได้นะอยากได้แต่ซา อยากได้แต่ซากิแต่ไม่ยักสัตว์จะมานั่งเลือกไง
เอาไปตาก จ้ะ
มันก็เลยต้องประกบแบบเนี้ย
Se on niinku,
เชื่อหน่อยพี่ อันนี้ขอขอไปวาง เชื่อหน่อยได้ไหมเอาไปวางก่อนได้ไหม
niin kun on kaupassakin niitä leipipurkeissa,
เอาไป หรือจะวางตรงนี้ก่อน
sen tyylisiä, sen tyylinen.
อุ้ยมาคนเดียวก็ยากอยู่นะ
มาพี่มาช่วย
ไปวางแอบๆไปก่อนก็ได้
โอ้ยนี่นะพี่รอบๆเนี่ย
ไซส์เดียวกันหมดเลยเนาะ
เพื่อนพี่เขาไปทำปลาร้าเหรอพี่
ฮะ
เขาไปทำอะไรเพื่อนพี่ปลา
เอาไปบางคนก็ไปทำปลาร้าบางคนก็ไปทอดกินตากแห้งนี่แหละ
แดดนึงเนาะ
แล้วเธอไปทำอะไร
เพราะว่าจะไปทำปลาส้มพี่ เพราะว่าทำปลาร้าไม่เป็น
อืม โอ้ยปลาร้าบางครั้งน่ะทำเยอะมันก็กินไม่ทันอุ้ยตัวนี้ละน่ะโคตรใหญ่ไหม
นี่แหละประมาณนี้แหละพี่ได้ละ
เอาไหมละนะ
ให้บีเอาให้
เอา
โอ้ยโอ้ยมันยังไม่ตายกระโดด
เฮ้ยยังไม่ตายมันยังไม่ตาย มันยังไม่ตายเพื่อนๆดู รุ่นนี้เขาไปอบกินน่ะอบอบอบอ่ะ อบแบบโรยเกลือเยอะๆเหมือนบ้านเราไง เอาไปก็ให้เขาแบ่งกันเอาไปนะ
Bakteerit.
ตัวเองไม่ได้นี่หรอกไม่ได้นี่ เออตัวเล็กอยู่ข้างล่างว่ะ เริ่มเหม็นแล้วเนาะเริ่มมีกลิ่นแล้วเนาะนี่
ดีนะวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ฮะเหรอ
Se on kyllä hyvä, että menee.
ถ้าอากาศร้อนเนี่ยโอ้ยแมงวันเนาะ
Joo.
อากาศดีวันนี้
อุ้ย
Hän näyttää
เลือกไม่ค่อยได้เนาะแบบ มันก็มีแต่ไซส์แบบนี้ป่ะเนาะ
Pienenee lämmöllä se sellainen nopea. Ja sitten murteet
ใส่กล้องก่อนโอ้ปวดเอว
sellainen
Joo, no.
กลัวพี่จะลื่นจริงๆเลย
ฮะ
ตั้งหลักดีนะพี่
ฮะ
ตั้งหลักดีๆ
Osaa var, varsinkin hän, hän osaa.
กลัวลื่น
ไม่เห็นหน้าคนตักเลย
Ja mä saan ruokaa häneltä.
Kaikki, kaikki tota.
เนี่ยตัวเท่าเนี้ยนะเอาไปทอดกรอบๆอร่อยนะ
Joo. Ja nyt tulee jo
เนี่ย
ใช่ใช่
mieleen.
เอาไปทอดกรอบๆแบบว่ากรอบทั้งกระดูกอะ
ใช่
อร่อยเลยหมักหมักนัว
ก้างก้างเขาเรียกว่าก้าง ก้าง
ๆโอ้เขาก็จะแบบเขาจะรอทิ้งเลยใช่ไหมนี่พี่เขาไม่เนี่ยใช่ไหมที่ที่จอดอย่างเงี้ยคือจะรอ
ไม่เขามาคุยกับบีเฉยๆเขาบอกว่าเสร็จเมื่อไหร่ก็ให้อีโล
มันจะเสร็จแล้วล่ะลูกพี่
ไป
เอาหันมาดู
นั่งรอขนาดนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะเปลืองน้ำมันมันแพง
เขามาคุยกับบีเฉย
เขาบอกว่าเอกี้อะไรมุตานึก
โอ๊ย
Ja me päästään kato lähtee huomenna sitten, niin me saadaan itse vietyä sit loput peltoon ja tota,
อยากได้ซา อยากได้ซา กีแบบอยากได้ไซส์เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม
varmaan menee vielä muualle tuonne suti
อยากได้ไซส์นี่เวลาเราไปทอดเราไปทำอะไรกับข้าวเนี่ยมัน
Meidän ei tarvitse
มันจะโอเคกว่าเนี่ย
iltamyöhään tota
ไซส์แบบเนี้ย
sitten olla vielä. On se väli, kun tota, just tuossa metsämiehet niin <clears throat> tulee hakemaan, niin
No joo.
siinä voi mennä vaikka seuraavaan päivään, niin se pitkittää aina meidän, <laughs> meidän hommaa.
Joo.
<clears throat>
Kyllä.
Ei se.
Kiitos paljon.
Ei mitään, ei.
เมื่อกี้แม่จะซื้อบุหรี่ให้เขาอยู่ เพราะ
เอบีซื้อมาจากเอ่อ
ไม่พี่ว่าพี่แวะแล้วเก้าป่าแต่ทีนี้พี่ไม่รู้ว่าเขาดูดอะไรไม่รู้เรื่องเรื่องบุหรี่สักอย่างเลยพี่บอกว่าไม่เอา
หมดแหละเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละพี่ป้า
เออ
เพราะไอ้นี่เขาไม่ได้ซีเรียสซื้อมาให้เขาตอนที่พวกบีไปเที่ยวเนี่ย
เออเออเออ
ก็เอาให้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เออเขาก็ตกใจซื้อมาให้ทำไมคนฟินเลยเนาะ
เออ
ซื้อมาให้ทำไมวะ อ๋อฉันให้เฉยๆว่ะพวกเขาเอาปลาพวกเธอก็เนี่ยเขาก็จะเรียกอย่างนี้
เออ
Pärjää se yksin.
<laughs>
Koska se väitää. Mä en katsoa
Aa, niin se on mökillä.
Juu.
Joo.
Mutta ei tarvii joo mitään ilmoittaa.
Okei, joo, selvä.
Ei. Mä...
Hoidan.
Mä... Juu. No kerran
เออถังนี้สงสัยอยากตัวเองเลือกเอาหน่อยป่ะเลือกเอาดูดีๆหน่อยป่ะ
Mitä
อันนี้อะไรป่ะ
Se
Nyt, nythän on periaatteessa kausi.
Nyt on syys.
Nyt meillä on vaan niinku, <clears throat> niinku seuran, meidän seuran alueella niin saa tänä viikonloppuna ampua metsoja.
Moi! Moi ei! On paljon Suomessa.
Metsoja?
Niin.
No onhan niitä. Ei se ole helppo. Ei ole helppo. Metsoa nyt. Se on yksi viikko, tää viikonloppu. Ei, ei tullut loihtia. Marko on ampunut yhden ja minä olen ampunut yhden.
Oho,
<laughs>
no sitten.
Että kaksi metsoa kymmenen vuoteen suunnilleen, niin ei, ei, ole,
Joo. Sitten.
ei ole paljon.
Joo.
Ei se tota, ei se, se on
Ko metsä.
koko Suomessa saa pyytää metsoa.
No joo, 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 mutta niin, minne menette niin
Öö, niin kuin meidän, meidän metsästysseura, eli Radansuun erämiehet.
Radan.
Meillä on, mitähän meillä oli, kolmetuhatta hehtaaria vesistöineen,
Oho.
muistaakseni se alue, että öö, kilometri tonne päin ja sitten Kausalan A B C,
Joo.
niin siitä vähän matkaa. Tai sitten pitäisi olla jossain muussakin metsästysseurassa. Niillä on metsästysseuralla on aina niin omat alueet.
Ei
Ei voi, ei, ei mihinkä vaan voi. Et meillä pitää olla niin meidän oman seuran alue. Ja jossain on sellaisia alueita, että saa seuran semmoisille, että saa koko kauden.
Mm. No toisaalta ihan hyvä.
Me, ei, me ollaan tehty siihen varta vasten, että, että se ei ole mikään itsestäänselvyys se asia. Että, että se on yksi viikonloppu, että sit voi käydä kokeilee,
Mm.
saa tai ei. Eli
Yleensä ei.
yleensä ei. <laughs> Ei se. Huonosti, huonosti noita niinku, esimerkiksi teeriä täällä on. Jos menee, öö, meneekö ensi viikonloppuun tuonne Pohjoiseen yhteen paikkaan, niin ei käy. On tää, täällä on ennen ollut, ennen ollut, mutta en mä tiedä mihin. No, esimerkiksi supikoiria ja tällaisia pienpetoja, niin nehän niitä.
Pesi tuhoaa aika paljon. Sen takia me niitä tota... Täällä.
Turvallinen.
No, on niitä välillä, välillä tota, tuossa kaksi vuotta sitten, kun oli viimeksi näkynyt meidän seuran kaveri. Minä. Karhua. Eläintarha. Ei oo. Tuossa on, mitä tästä on aikaa? Viisi vuotta. Niin silloin kävi karhu. Öö, oli vielä pikkasen lunta keväällä. Niin tuossa voimalinjan alla kävi. Teidän mökistä, teidän mökistä vielä tonne päin. Meidän tota, metsäseuran laavu on siinä linjan vieressä. Niin siellä on, noin, siellä on maassa kuoppa, mihin laitetaan hirven turkit ja kaikki nää. Se oli käynyt tonkin se koko kuopan tuosta ylös ja sitten se oli käynyt tuossa pyörähtää, että se oli niinku lähinnä se se ne on niin ovelia, että ei ne, ei ne herkät näyttää. Ihan hyvä. Mutta nythän niitä ei saa metsästää siellä Pohjois-Karjalassa. Se on sitten varmasti. Sanotaan, että ekan viikon aikana on tullut.
อ่ะโอเคเพื่อนๆได้เยอะแล้วเอาถังถังอยู่ในรถเพื่อนบีช่วยขนแล้วกับเพื่อนนุช
Ui,
ปลาเต็มรถไม่เอาเพื่อนนุชบอกว่าจะเอาเขียดว่ะ
ช่วยขน ไหนเขียด
นี่
มีเขียดด้วยเหรอ
พี่มาดูอีก
ไอ้มันตรงนั้นแหละ
เอ้ย
ไปแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณเพื่อนบีที่มาช่วยขน เพื่อนนุชขอบคุณนะคะ ไปแล้วได้หนึ่งคลิปแล้วไม่มีคลิปเห็ดเลยช่วงนี้หาคลิปลงยากมากเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลืมอะไรไหมหมดแล้ว
ไป
ไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆ มันก็ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่เขาจะไปทิ้งแล้วเพราะว่ามัน มันเยอะเนาะแล้วเขาจะไปทิ้งแล้วเพื่อน โอ้ยดู อันนี้ก็คือแบบ ขนใส่รถแล้วอ่ะน้องบีกับน้องนุชช่วยขน <laughs> ใส่รถ อันนี้ใส่ใส่ถุงดำด้วยอันหนึ่งแล้วก็ใส่ สี่ลัง นี่เอาไปฝากเพื่อนจ้ะ ตัวเองก็เอาถังหนึ่งแล้วที่เหลือก็ให้เพื่อนด้วยจ้ะเข้ามาไม่ได้เพื่อนๆเช้านี้ก็ต้องตักไปให้เขาเพื่อนเออ ไปแล้วเพื่อนๆจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เหนื่อยเนาะแค่นี้ก็เหนื่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวริน in Finland ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วบี ไปแล้วไปแล้ว ปีกลับแล้ว หนูต้องไปอาบน้ำเพื่อนๆล้างแล้วเนี่ย เกล็ดปลาเปื้อนเสื้อ ขาวมากเลย ไม่มีคลิปเห็ดเลยเพื่อนๆคลิปปีนี้โอ้ยสงสารตัวเองอุตส่าห์ล้างตู้รอว่าจะเอาไปใส่เห็ดเนาะ ก็เลยเอาปลาไปใส่แทนไม่มีแบบ ไม่มี ที่บ้างมันมีแต่ไม่มีที่ใส่เห็ดไงมีแต่ที่ว่างเปล่าแล้วก็เลยเอาปลาไปใส่แทน เออนั่นแหละเพื่อนๆไปแล้วจ้ะ